สวัสดีค่ะวันนี้มากินเห็ดแรงโคค่ะ อย่างสีก็เสียงอย่างน้ำพริกขืดค่ะ
สวัสดีค่ะ เออมากค่ะ
มาบาโบกินข้าวมาแล้ว
น้ำคลอง กินข้าวกับรับก็มันไปกินน้ำแม่หนูทำข้อดิ
เมื่อไหร่เป็นมันสุกซักไหม
อืม
ลูกเรื่องเหรอ
อืมผู้สูกาก็สูเวบักแต่กาผู้สูมาก็สูมาเวเห็น
แมวมันแทบแรงว่ะเอาอ่านบ้างคะ
เรื่อง
ก็ไม่กินข้าวเจียมเลยว่ะ
อืม
ก็ไม่กินข้าวเจียมเนาะ
หนึ่งก้มทำบาทได้คำคายได้ปุ่มนี้อยากคำเชียงแล้วก็ไปกินข้าวเนี่ยอีกว่า
อืม
ไอ้กาบีมีที่ในเมืองอ่ะ
อืม
เราพูดกัน ตอนนั้นไม่พระ
แล้วพามานำคนนี้
อืม อันนั้นลาบาลินเนาะ
วางใส่คนใจแก
ไปหมอ
อืม
ไปหมอเนาะ มันมาเลยก็แล้วไหลออกมาแล้ว
อืม
อ๋อถ้าพี่เขา
เออหลังคุ้ม เอาคุ้ม
คุณคุณแม่ก็ ไปถึงเรียนฟังอะไรเนี่ย
อืมเดี๋ยวอ้วนกำอยู่
กูกำเนาะ
อืม
ที่เขาต้องไปไปผ่านต่อ
เราใช้หมดนะมีน้ำกับชิง มากินข้าวเนาะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ทำถึงเขาอะไม่อยากเคยกับ ผมไม่รู้อะไรกันนะ ไอ้เคยก็รีขัดเลย
มานั่งอยู่ไหนทำไม
เราไปยังเอาอยู่นะ
อืมบอกให้แบบไอ้วนอ่ะ
อืม
เขาเรื่องบ้าอาบางก้าบางมือปลาผองเป็นเมื่อเนาะ
เอา
เอานะ
อืม
ใครเรียกมั้ง ยาเมื่อที่ท่านว่าขายความน่าเผียอาบ้า
อืม
ว่าน้ำป้อยให้นั้นมันเดี๋ยวนะฉันน้ำมันรวดละจ้า
อืม
ว่าไม่เห็นเนอะ ทำห้ามือเนาะ เอาฮะเอาใจกัน
บ่มอ่านไปขึ้นนั่นเลย หากล่อมได้ขึ้นเราเสียนั่นของบ่มตอบได้ไง เดี๋ยวเขาไปเลยผิง
เท่ากับหก ทำไมขึ้นก็สามอย่างที่เด็กก็ก็อังก็ให้ขึ้นขึ้นสันนั่นคือหนึ่งอ่ะมันไปมองในกลาง คือมองอีกอันนะ นะก็ว่ามันต้องสอนขึ้นเหมือนนะ
บ่ว่าเป็นขึ้นข้าวใน นั่นในสุดตั้งปากอยู่
ชัว สุดหมดอ่ะ
สีด้านในแบบจับนะ
วางสุดสุดบอลเลยกันเนี่ย มันสอนน้องสุดอ่ะ
ปีหน้าเป็นเนี่ย
มันจะ
อันหยาบนั่นกันเนี่ยสุดนั้น น้ำพอง
มา น่ะ สวัสดีค่ะเบลล่าบินตังเลยกันค่ะแกวตามช่องส่วนได้ตามนั้นเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ